วันนี้นะครับผมเอาสาระความรู้ดีๆนะครับมาทำเป็นคลิปให้กับผู้ชมได้ฟังได้ชมกันครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่กู้สินเชื่อต่างๆไม่ค่อยผ่านเลยเนี่ยเคยเป็นกันบ่อยใช่ไหมครับที่ยื่นขอสินเชื่อไปแล้วก็ถูกปฏิเสธเฮ้ยโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงมันคืออะไรนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับในการปล่อยสินเชื่อเนี่ยที่มีแบงก์ชาติเขาเข้ามาควบคุมเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับแล้วมาส่งผลให้รูปแบบการปล่อยสินเชื่อทุกวันนี้นะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงนะครับแล้วเราก็จะตบท้ายให้นะครับว่าเฮ้ยและเราต้องทำยังไงนะครับเตรียมตัวยังไงเนี่ยที่จะทำให้โอกาสในการกู้ผ่านเนี่ยมันสูงขึ้นครับยังไงมาติดตามชมกันในคลิปนี้เลยนะครับอ้าวแต่ก่อนไปติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
เคยเป็นกันไหมครับ ยื่นขอสินเชื่อไป แล้วก็โดนปฏิเสธกลับมา ทั้งๆที่เราก็รู้สึกว่าโปรไฟล์ของเราก็น่าจะผ่านนี่นาแต่ที่มันน่าหงุดหงิดกว่านั้นก็คือ ไม่มีใครบอกเราเลยว่า ติดปัญหาตรงไหน ต้องไปแก้ที่จุดไหน มันก็น่าถอดใจใช่ไหมครับ เอาละครับ นี่คือภาพรวมที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่ภาพใหญ่ของปัญหาหนี้ครัวเรือน แล้วไปทำความรู้จักกับเจ้า responsible lending ว่ามันคืออะไร จากนั้นมาดูกันว่ากฎหมายนี้บังคับให้คนให้กู้ต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งก็จะโยงไปถึงเหตุผลที่หลายคนโดนปฏิเสธสินเชื่อ และปิดท้ายด้วยส่วนที่สำคัญที่สุดคือแนวทางแก้ไขและเตรียมตัวเพื่อขอสินเชื่อครั้งต่อไปครับ ครับมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยทำความเข้าใจที่มาที่ไปกันก่อนว่าทำไมถึงต้องมีกฎเกณฑ์ใหม่ออกมาควบคุมการให้สินเชื่อกันครับ คือทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้ชี้เป้าเลยครับว่า มีหนี้อยู่ สี่ กลุ่มที่น่ากังวลและต้องรีบจัดการด่วนๆเลย อย่างแรกก็คือหนี้เสียเดิมหรือ เอ็น พี แอล ที่มีอยู่แล้ว สอง คือหนี้เรื้อรัง พวกที่จ่ายไปเท่าไหร่เท่าไหร่เงินต้นต้องไม่ลดสักที สาม คือหนี้ใหม่ที่เติบโตเร็วเกินไป และสุดท้ายคือหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่อาจส่งผลกระทบเป็นวงกว้างได้ครับ พอเห็นปัญหาทั้งหมดแล้วก็ต้องมาดูทางแก้กันบ้าง ซึ่งทางออกที่ถูกเสนอขึ้นมา ก็คือหลักการที่เรียกว่า responsible lending หรือถ้าจะเรียกเป็นภาษาไทยก็คือ การให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรมนั่นเองครับ ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ มันก็คือกฎที่ออกมาบอกว่า ต่อไปนี้เนี่ย คนให้กู้จะปล่อยกู้ง่าย ๆ เหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะ ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น ต้องแน่ใจจริง ๆ ว่าคนที่มากู้เนี่ย เขาจะสามารถจ่ายคืนไหว และมีเงินเหลือพอใช้ชีวิตประจำวันได้ ไม่ใช่การกระตุ้นให้คนเป็นหนี้เกินตัวเหมือนที่ผ่านมา จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของกฎนี้ก็คือ มันไม่ได้ดูแค่ตอนที่เราไปขออนุมัติสินเชื่อนะครับ แต่มันครอบคลุมทั้งวงจรชีวิตของหนี้เลย คือมีทั้งหมด แปด ขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบผลิตภัณฑ์ การโฆษณา การประเมินความสามารถในการจ่ายหนี้ ไปจนถึงการช่วยเหลือลูกหนี้ที่มีปัญหา เรียกได้ว่าคุมเข้มตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยครับ เอาละครับเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยกฎใหม่นี้มันบังคับให้สถาบันการเงินหรือธนาคารต่างๆ เขาต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงที่น่าจะเห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องโฆษณาครับ จากเมื่อก่อนที่เราอาจจะเห็นคำพูดสวยหรูชวนฝัน ตอนนี้จะโปร่งใสมากขึ้น ต้องแสดงช่วงของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง หรือ อี ไอ อาร์ ให้ชัดเจน และที่สำคัญต้องมีคำเตือนมาตรฐานกำกับไว้เสมอว่า กู้เท่าที่จำเป็น และชำระคืนไหว สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดมากเลยครับว่าข้อมูลที่ครบถ้วนมันสำคัญขนาดไหน ลองดูสิครับ เงินกู้ก้อนเดียวกันเลยนะฮะ หมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าเรายืดเวลาผ่อนจาก สอง ปีไปเป็น สี่ ปี ถึงแม้ว่าค่างวดต่อเดือนมันจะดูน้อยลงสบายขึ้น แต่ดูดอกเบี้ยรวมที่เราต้องจ่ายสิครับ โอ้โห มันพุ่งขึ้นจาก สี่พัน เป็น เก้าพัน บาทเลยทีเดียว เพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวเลยนะครับ อีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากก็คือวิธีการประเมินความสามารถในการจ่ายหนี้ครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะดูแค่ว่ารายได้เท่าไหร่ แต่กฎใหม่นี้เขาต้องดูให้ลึกลงไปถึงเงินเหลือสุทธิหรือ residual income ด้วย คือต้องมั่นใจว่าหลังจากหักค่าผ่อนหนี้ทุกอย่างแล้ว คนกู้ยังมีเงินเหลือพอสำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจริง ๆ ทีนี้พอกฎฝั่งคนให้กู้มันเข้มงวดขึ้น แน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบมาถึงฝั่งคนขอกู้โดยตรงเลย เรามาดูกันครับว่าเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้การขอสินเชื่อถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เหตุผลยอดฮิตอันดับหนึ่งเลยครับ คือมีภาระหนี้สูงเกินไป ปกติแล้วเนี่ยธนาคารเขาจะมีเกณฑ์คร่าวๆครับว่า ภาระผ่อนหนี้รวมทั้งหมดของเราไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล ไม่ควรจะเกิน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อเดือน ถ้าตัวเลขนี้มันเกินเกณฑ์ไปเยอะ โอกาสที่จะถูกปฏิเสธก็สูงมากครับ ประวัติในเครดิตบูโรนี่แหละครับ ตัวสำคัญเลย ถ้าเคยมีประวัติจ่ายล่าช้าเกิน เก้าสิบ วัน หรือที่เรียกกันว่าหนี้เสีย เอ็น พี แอล ถึงแม้ว่าจะจ่ายหนี้ก้อนนั้นจนหมดแล้วก็ตาม สถานะนี้จะยังคงโชว์อยู่ในระบบไปอีก สาม ปีเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งสำหรับธนาคารส่วนใหญ่แล้ว เขาจะมองว่าเป็นความเสี่ยงที่สูงมาก สำหรับคนทำงานอิสระหรือพ่อค้าแม่ค้าที่รับเงินสดเป็นหลัก นี่คือความท้าทายใหญ่เลยครับ เพราะธนาคารต้องการเห็นความสม่ำเสมอความมั่นคงของรายได้ ถ้าไม่มีเอกสารที่ชัดเจนอย่างสลิปเงินเดือน หรือการเดินบัญชีที่ต่อเนื่อง มันก็ยากมากที่ทำให้ธนาคารเขาเชื่อมั่นในตัวเราได้ครับ เรื่องนี้อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะครับ แต่การที่ประวัติเครดิตขาวสะอาดเกินไป คือไม่เคยมีประวัติการกู้ยืมอะไรเลย ก็เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะ เพราะมันเท่ากับว่าธนาคารไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่จะใช้วัดใจว่า ถ้าให้กู้ไปแล้วจะมีวินัยในการชำระคืนที่ดีหรือเปล่า โอเคครับ ฟังปัญหามาเยอะแล้ว มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดกันดีกว่าครับ นั่นก็คือ แนวทางการแก้ไขและเตรียมตัวเพื่อเพิ่มโอกาสในการอนุมัติสินเชื่อในครั้งต่อไป สไลด์นี้สรุปวิธีแก้ปัญหาที่พบบ่อยๆ ไว้อย่างชัดเจนเลยครับ ถ้าประวัติไม่ดีก็ต้องไปเคลียร์หนี้เก่าให้จบ แล้วก็ต้องอดทนรอสร้างประวัติใหม่ ถ้าหนี้เยอะก็ต้องพยายามปิดหนี้ก้อนเล็กๆ อย่างบัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล เพื่อลดภาระรายเดือนลง รายได้ไม่ชัดเจน ก็ต้องสร้างวินัยในการเดินบัญชี ส่วนใครที่ประวัติขาวสะอาดเลย ก็อาจจะเริ่มสร้างได้ง่ายๆ ด้วยการมีบัตรเครดิตสักใบ แล้วใช้จ่ายและชำระเต็มจำนวนอย่างสม่ำเสมอครับ และนี่คือ checklist สุดท้ายก่อนจะไปยื่นกู้จริง ๆ ครับ เริ่มจากการเช็คข้อมูลของตัวเองในเครดิตบูโรให้ถูกต้อง คำนวณภาระหนี้ของตัวเองดูคร่าวๆ เตรียมเอกสารให้พร้อม และที่สำคัญมากเลยคือ พยายามหลีกเลี่ยงการยื่นใบสมัครหลาย ๆ ที่ในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับ เพราะมันจะส่งผลเสียต่อคะแนนเครดิตของเราได้ ท้ายที่สุดแล้ว หัวใจของกฎเกณฑ์ทั้งหมดนี้ก็สรุปได้ตามนี้เลยครับ คือการสร้างสมดุลใหม่ โดยเป้าหมายหลักจริง ๆ ก็คือ การคุ้มครองผู้บริโภคทางการเงิน ให้สามารถตัดสินใจกู้ยืม โดยมีข้อมูลที่ครบถ้วนและโปร่งใส และที่สำคัญที่สุด คือไม่ก่อหนี้จนเกินความสามารถในการชำระคืนของตัวเองครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีกฎเกณฑ์ใหม่ๆ มาคอยกำกับดูแลฝั่งผู้ให้กู้แล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วกุญแจดอกที่สำคัญที่สุดที่จะไขไปสู่อนาคตทางการเงินที่มั่นคงได้จริงๆเนี่ยมันยังคงเป็นวินัยทางการเงินของเราแต่ละคนอยู่ใช่หรือไม่ ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ